ก็ เราได้ รับความสนใจจากสาวงามเยอะมากๆเลย แล้วก็แต่ละคน
อืม
ก็สวยมากๆ แล้วก็ค่อนข้าง ประทับใจค่ะ ก็อยากให้ยังไงเราอยากให้สาวๆยัง เปิดรับสมัครแล้วก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆเพิ่มเติมอีกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรายังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ จนถึงวันที่ 21 เลยที่เราจะสรุปผู้เข้าประกวดอีกทีหนึ่งวัน
อืม
final อะค่ะ คืออย่างแรกเลยก็ต้องสวยเนาะสวยสวยเป็นที่ประจักษ์นะคะ แล้วก็ มีสุขภาพที่ดี มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สาวไซซีเนี่ยเราอยากได้คนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่า ตลอดการเก็บตัวเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่จะสอนน้องๆในด้านต่างๆ มากมายเลย ทั้งการแสดงการร้องเพลง ทักษะการขาย แล้วก็การเดินแบบหลายอย่างมากๆเลยพร้อมแล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษอีกเยอะเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองมากๆจริง ๆ เพราะว่าเราก็จะไม่ได้หยุดแค่การประกวดนางงามเนาะหลังจากนั้นเรายังจะมี งานอื่นๆ เพิ่มเติมทางออนไลน์อะค่ะที่
อืม
น้องๆจะได้เป็นส่วนร่วมมีส่วนร่วมกับแบรนด์ด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ก็จะได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ไปยาวๆเลยค่ะก็จะมีพรฟ้านะคะมีพรฟ้าแล้วก็มีสุรักษ์ มีตัวต่อมีอินดี้อินทัชนะคะแล้วก็ มีกูรูนางงามมีพี่หนุ่มประเสริฐมีพี่เต๋าทีวีภูมีอีกเยอะมากๆเลยที่แล้วก็จะมีครูน้ำฝนนะคะแล้วที่จะมาสอนเรื่องทักษะการขายด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษที่จะเป็นเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากเลยค่ะใช่เลยค่ะก็คือเราเน้นที่จะให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปตามที่เราบอกเลยคือสมมติว่าเราบอก150,000คุณก็ได้รับถือเงิน150,000กลับบ้านในวัน final ได้เลยค่ะ
อืม คือหมายความว่าเป็นเงินสด
เป็นเงินสดค่ะ
เงินสด150,000อยู่บนเวทีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะเป็นเงินสดถือเงินสดกลับบ้านเลยค่ะ
อืมเรียกว่าเป็นกิมมิคของเวทีด้วยเลยไหมคะรับมงรับเงิน
ด้วย ใช่ค่ะใช่เลย
และสาวงามคนอื่นๆล่ะคะนอกจากสาวงามที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศแล้วสาวงามท่านอื่นๆได้รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีรางวัลรองชนะเลิศนะคะอีก2รางวัลแล้วก็จะมีรางวัลสุดยอดนักขายอีกเงินสด 80,000 บาทนะคะพร้อมมงกุฎและสายสะพายเหมือนกันแล้วก็มีรางวัลขวัญใจโซเชียลมีเดีย
อืม อืม
อีก 30,000 บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะแล้วก็จะมีจริงๆจะมีรางวัลพิเศษอีกเยอะมากๆเลยที่เราจะมีเซอร์ไพรส์ระหว่างเก็บตัวค่ะ
อืมเก็บตัวเก็บกันที่ไหนยังไงบ้างคะ
เก็บตัวเราจะไปเก็บตัวที่จังหวัดเลยนะคะทั้งหมด7วันเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่เก็บตัวที่จังหวัดเลยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนเลยค่ะแล้วก็ เราอยากจะกลับไปโปรโมทการท่องเที่ยวจังหวัดเลยด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือน พอ กลัวคนจะลืมค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเลยมีเยอะมากทั้งทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็ทางด้าน ธรรมชาติที่สวยงามนะคะเราอยากให้น้องๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะไป ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเนี่ยให้คนรู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่เนี่ยก็ถูกลืมไปเยอะมากๆเลย คือคนคิดถึงเลยก็จะคิดถึงเชียงคานอย่างเดียวจริง ๆ แล้วเรามีอีกหลาย ๆอำเภอที่เราพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าสื่อสารไปยังคนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศอะค่ะอยากให้กลับมาบูมอีกทีนึง คืออย่าคิดว่าแบบเมืองเลยมีเฉพาะเชียงคานอย่างเดียวอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะมุกค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Xishi Thailand 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Xishi 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ปุณดาบวรธนสกุลค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Xishi Thailand ค่ะ
ก็ จากที่แบบหนูอยากแบบมาเปิดประสบการณ์ที่นี่ด้วยแบบเป็นน้องใหม่เลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือไม่ได้อยากเอาประสบการณ์อย่างเดียวก็คืออยากทำงานร่วมกับองค์กรด้วยค่ะ ใช่
ความคาดหวังยังไงบ้างกับการประกวดครั้งนี้
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับองค์กรให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
หวังคว้ามงเลยไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
อ่ะน้องแอนต่อค่ะทำไมถึงเลือกประกวดเวทีนี้คะ
ค่ะ สำหรับแอนนะคะ แอนอยากดึงความสามารถของตัวเองค่ะ ศักยภาพ แล้วก็ในด้านของต่างๆนะคะ ออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดในเวทีนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างเห็นเพื่อนๆแต่ละท่านผู้เข้าประกวด
สวยทุกคนเลยค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างกับการประกวดคะ
คาดหวังว่าแอนจะได้มีประสบการณ์นะคะ ในด้านต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนใหม่มากขึ้นค่ะ
อ่ะน้องคิตตี้ค่ะ
ค่ะก็ที่มาเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคิตตี้เนี่ยมั่นใจนะคะในองค์กรแล้วก็แบรนด์ของไซซิตนะคะ แล้วก็อยากจะเอาองค์ความรู้ต่างๆนะคะ ที่ได้ในกองเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองในการทำงานต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไอซี
จริงๆแล้วก็ สุขภาพผู้หญิงเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะแล้วก็ บางครั้งเนี่ย แต่ละคนก็คือไม่รู้ว่าจะดูแลตัวเองยังไงให้รู้สึกว่าสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกตามแบบที่แบรนด์ต้องการแล้วก็เราก็จะมีสมุนไพรของเรานะคะให้น้องๆเนี่ยได้กลับไปดูแลสุขภาพตัวเองตลอดการประกวดเลยแล้วก็ เราก็มาลองดูกันว่าหลังจากที่ทานไซซีไปแล้วเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของไซซีไปแล้วเนี่ยพอจบการประกวดเราสุขภาพดีขึ้นยังไงความสวยจะเปล่งประกายมากแค่ไหนต้องลองดูค่ะ
ขออนุญาตถามแทนผู้เข้าสมัครผู้เข้าประกวดรวมไปถึงแฟนนางงามด้วยเวทีนี้จะมีการล็อกหรือว่าจะมีการวางตัวคนมงอะไรไว้ยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าเราหนึ่งคือเราอยากเรียนรู้เราอยากรู้จักผู้เข้าประกวดแต่ละคนอย่างที่เป็นตัวเขาจริงๆเราได้มีการทำการบ้านดูไลฟ์สไตล์ดูทัศนคติดูหลายๆอย่างโดยที่เราไม่ดูเลยว่าเขาจะเคยประกวดเวทีไหนมาก่อน แล้วก็เราจะไม่ ไม่ตั้งธงดีกว่าค่ะ คืออยากจะดูหน้างานแล้วก็อยากจะวัดจริงๆว่าแบบ คนไหนที่จะเหมาะจะเป็น brand ambassador ของไซซีไทยแลนด์นะคะ ก็ตอนนี้นะคะยังเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วค่ะ ก็คือใครสาวๆคนไหนที่มีความฝันอยากจะได้รับการต่อยอดนะคะ ก็คืออยากให้มาสมัครกันเยอะๆ เพราะว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะผลักดันคุณจริงๆ ก็ถ้า ไม่มีแรงสนับสนุนเราก็เป็นแรงสนับสนุนให้ท่านนะคะ อยากให้มาสมัครกันเยอะๆค่ะ